ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Sky Lagoon นะคะ เป็นลากูน
คุณพี่ค่ะ
จากคุณน้องเกรทริป
ของอาไม่มีแอลกอฮอล์แล้ว
ลากูนนะคะ เป็นลากูนแห่งใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดในประเทศไอซ์แลนด์เลย ก็คือเขาเพิ่งเปิดเมื่อ April 2021 เนาะ เราทราบกันดีใช่ไหมคะว่าลากูนที่ดังมากของไอซ์แลนด์เนี่ยคือ blue lagoon นั่นเอง แต่ แล้วอันที่ใหม่มันจะเป็นยังไงจะดีเท่า blue lagoon หรือเปล่า เราไปติดตามกันเลยค่ะไปะ
พอเราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับล็อบบี้ที่ขายของขายอาหารมีเบเกอรี่แล้วก็มี coffee shop ด้วยค่ะ
แต่ที่นี้ก็มีข้อแม้นิดนึงนะคะ ตรงที่เขาไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีเนี่ยเข้าใช้บริการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังจะมีที่นั่งให้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าใช้บริการแต่มานั่งรอเพื่อนๆเนี่ยให้hang out ได้ในบริเวณนี้เนาะก็มีบาร์มี coffee shop มีขนมปังขาย แล้วก็มีโซฟานุ่มๆให้นั่งค่ะ ถ้าใครมากับน้องๆเด็กๆเนี่ยก็ จำข้อนี้ไว้หน่อยเนาะ
หลังจากรับสายรัดข้อมือที่ใช้สำหรับเปิดล็อกเกอร์แล้วก็ใช้จับจ่ายใช้สอยในสปานะคะ เราก็ไปเก็บของในล็อกเกอร์กันเลยค่ะ แล้วเราก็ไปอาบน้ำทำความสะอาดก่อนที่จะลงน้ำกัน แล้วเราก็ไปเจอกันในลากูนเลยค่ะไป
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Sky Lagoon แล้วนะคะ ทางลงเขาสวยมากเลย
ที่เห็นโล่งแล้วก็ไม่มีคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าชยาไปตั้งแต่เขาเปิดเลยค่ะ และเวลาเปิดปิดเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลและก็แสงสว่างของเขานะคะ เพราะฉะนั้นใครจะไปอย่าลืมเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ด้วยล่ะ
เขาทำให้เหมือนเราบรรยากาศว่าอยู่ไอซ์แลนด์แน่ๆนะ เพราะว่าหินตรงนี้มันก็เป็นหินส่วนใหญ่ที่เป็นภูมิประเทศเขานะคะ จะเป็นหินบะซอลต์เนาะส่วนใหญ่ที่มันต่างจาก blue lagoon ก็คือว่าพื้นข้างล่างเขาก็เป็นพื้นหินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้ำมันก็เลยจะไม่เป็นสีฟ้าเหมือนที่ blue lagoon เนาะ มันก็จะออกเป็นแนวแบบว่าสีดำๆแบบนี้หน่อย แล้วไฮไลท์ของเขาเลยก็คือ ไม่ใช่เจ้านกตัวนั้นไฮไลท์ของเขาเลยก็คือนี่ค่ะ มันเป็นสระ Infinity Pool ที่เรา ถ้าไปยืนอยู่ขอบเนี่ย เราเหมือนเราอยู่ติดกับทะเลเลยแหละ ข้างหลังนะคะที่เราจะเห็นเป็นเหมือนว่าเป็นกระท่อมแล้วก็มีหญ้าปกคลุมอยู่ข้างบนเนาะอันนั้นเขาเรียกว่า turf เป็น Icelandic traditional house เนาะหลังจากที่ไม้เขาหมดเมืองไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องทำบ้านเป็นบ้านกระท่อมแนวนั้นที่ไม่ได้สร้างจากไม้แทนเนาะแต่เป็นหินแล้วก็มีหญ้าคลุมแทน เจ้า Sky Lagoon ตัวใหม่นะคะ คอนเซ็ปต์เขาก็คือว่าเหมือนมาถึงแล้วเหมือนว่าเราเข้ามาในไอซ์แลนด์เลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสร้างมาจาก culture ของเขา traditional ของเขา แล้วก็มีความ nature ของเขา มีน้ำตกจำลอง หญ้ามอสจำลอง บ้าน turf หลังคาเป็นสีเขียวๆจำลอง แล้วก็มีหินบะซอลต์ด้วยค่ะ รู้สึกเหมือนอยู่ในไอซ์แลนด์จำลองยังไงอย่างนั้นละตอนเนี้ย เดินเข้าไป สวยมากเลยคุณกุลธิดา น้ำตกอุ่น น้ำตกอุ่นไม่ร้อน เอ้ยไม่เย็น หลอกไอ้นี่หว่าหลอกว่าน้ำตกเย็นน้ำตกอุ่น
และการมาทำสปาที่นี่นะคะ ถ้าจะให้เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องผ่านขั้นตอนที่เขาว่ากันว่าเป็น traditional bathing ของประเทศไอซ์แลนด์ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ
เราเจอบาร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองซื้อ drink ดีกว่าปะ
ขั้นตอนที่ 1 ก็ตรงที่เราอยู่กันเนี่ยแหละค่ะ เจ้า Infinity Lagoon ที่มาพร้อมกับบาร์ สั่ง drink มา enjoy กับวิวทิวทัศน์ข้างหน้า แล้วก็ไปต่อขั้นตอนที่ 2 กันดีกว่าปะ
แอบเลยด้วยไปแล้วนะไอไม่รอแล้วนะคะ เราก็ไป step ที่2ดีกว่าเดี๋ยวไม่ถึงสักทีปะ
ขั้นตอนที่ 2 นะคะ คือการจุ่มตัวลงไปในบ่อน้ำเย็น ที่เปรียบเสมือนธารน้ำแข็งของประเทศเขา เขาว่ากันว่าจะช่วยให้ผิวเต่งตึงขึ้นด้วยแหละ
เย็นเย็นมากอ่ะเย็นเย็นมากเย็นเหมือนเวลาเราซื้อปลาแล้วเอาปลาไปแช่ตู้เย็นอ่ะเหมือนปลาช็อกน้ำอ่ะ step ที่2นะคะ คืออ่างน้ำเย็นไปแล้วเราไป step ที่3กัน ตอนนี้เราก็อยู่กันใน step ที่3นะคะ คือห้องซาวน่าเขาบอกว่าเป็นห้องซาวน่าที่ใหญ่ที่สุดในไอซ์แลนด์ตอนนี้เนาะ แล้วก็กระจกเขาก็เป็นกระจกในซาวน่าที่ใหญ่ที่สุดด้วย เพราะว่ามันก็สามารถมองเห็นวิวเหมือนเราเนี่ยมอง overlook the ocean เลยเนาะ หลังจากแช่น้ำเย็นๆใน step ที่2แล้วมาเข้าห้องซาวน่า รู้สึกดีขึ้นมากเลย ห้องนี้เหมือนห้องอบปลา
เขาบอกว่าเราควรจะใช้เวลาอยู่ในนี้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยช่วยเปิดรูขุมขนแล้วเอาของเสียออกจากผิวหนังเราค่ะ
อันนี้ก็ผ้าที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ในนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไป step ที่4กันคือเป็น step พ่นน้ำไอเย็นเนาะ น้ำละอองเย็นนะคะ
ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการใช้ละอองไอน้ำเย็น ช่วยกระตุ้นความสดชื่นของผิวหนังให้กลับคืนมาอีกครั้งค่ะ
Step นี้ให้ไปเลย8เต็ม10เหมือนเอาน้ำเย็นพ่นใส่ฟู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 ชอบปะไป step ที่5ต่อค่ะ
This is number 5 here. This is the body scrub. You just rub it all over your body, but not in the face.
โอเค Step ที่5นะคะก็คือการเอาเกลือสปาเนี่ยมาถูตัวถูได้ทั้งตัวแต่ว่าห้ามถูหน้านะคะปาเราไปถูเกลือสปากันก่อนดีกว่า หลังจากที่ถูเกลือสปา step 5แล้วนะคะต่อจากนี้เราก็เข้าไป step 6คือห้อง steam นั่นเองค่ะเป็นห้องที่จะให้ความชุ่มชื้นกับทุกรูขุมขนของเราเนาะเขาเขียนไว้อย่างนั้นปะเราเข้าไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้รูขุมขนดีกว่า ในห้อง steam นะคะมันยังมีไอสายฉีดน้ำด้วยเนาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเกลือเราก็สามารถฉีดล้างออกได้ในห้อง steam เลยแต่ว่ายังไงเราก็ไป step 7คือเป็น step อาบน้ำกันอยู่แล้วปะเราก็ไป step ที่7เลยดีกว่าปะ
step สุดท้ายนะคะก็เป็นการอาบน้ำฝักบัวเพื่อล้างเกลือออกให้หมดค่ะ ก่อนที่เราจะกลับไปลงลากูนกันอีกรอบนึงนะ
Thank you so much. พอเรา complete ทั้ง7 step แล้วนะคะ น้องเขาก็จะ take wristband ของเราไปเลย
ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าสายรัดข้อมือหน่อยนะคะ เจ้าสายสีน้ำตาลเนี่ยเอาไว้ใช้เปิดล็อกเกอร์แล้วก็ใช้จับจ่ายใช้สอยแทนบัตรเครดิตเราค่ะ ส่วนเจ้าตัวสีดำเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเข้าทำสปาทั้งหมด7 step นะคะ ถ้าเราเข้าครบ7 step แล้วน้องเขาจะเอาสายสีดำของเราไปเลยค่ะ
คือหมายความว่าเราก็ไม่สามารถย้อนกลับไป7 step ได้แล้วเนาะแต่เราสามารถกลับมาลงลากูนได้นะคะ ตอนนี้คนเริ่มมากันเยอะแล้ว แล้วก็ น้ำยังอุ่นสบายเหมือนเดิม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจไอด้วยค่ะ แล้วถ้าอยากพาไปดูอะไรอีกเนาะไม่ว่าจะที่ไหนอยากให้ทำคลิปอะไรยังไง พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามใน IG ด้วยนะคะ แล้ววันหลังเรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย